ซี ไอ วันนี้จะแตะห้าบาทแน่ๆเลย ซี ไอ อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะแบบว่า อุ้ยแบบโอ้ยดีใจ ดูสิดู ซี ไอ สิ อุ้ยตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยว plan ว่าถ้ามันแตะห้าบาทจะขายออกครึ่งหนึ่งเสียดายซื้อเข้าแค่พันหุ้นน่ะ คือตอนแรกเข้าเข้าออกครั้งละพันหุ้นพันหุ้นสองสามรอบนะ แต่ว่าคือถ้าเราโฮไว้ทุกรอบรวมทั้งหมดประมาณสองสามพันพันหุ้นเนาะตอนนี้แบบ อุ้ยก็ได้กำไรเป็นหมื่นแล้วว่าโอ้ยเสียดายมาก แต่ว่า ยังไงตอนนั้นที่ขายไปคืออย่างน้อยก็ดีใจว่าขายเออขายกำไรถึงจะกำไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็กำไรดีกว่าขาดทุนใช่ไหมคะโอ้ยดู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 อ้าย สี่จุดเจ็ดแล้ว ขึ้นไปอีกเลย กำไรสามพัน กำไรหน้าตอนนี้นะคะ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญแล้ว โอ้ยดีใจมาก คือเมื่อเช้าอ่ะขายออกไปก่อนร้อยหุ้น ขายออกไปตอน สาม บาท แต่เข้าตั้งแต่ หนึ่งจุดหก บาทเนาะ หนึ่งจุดหก เหรียญ ขายออกไปตอน สาม เหรียญ เอ้ย ขาย ขายออกไปตอนราคาหุ้นมันขึ้นไป สาม เหรียญ ขายไปแค่ร้อยหุ้นก็คือขายเอากำไร เอากำไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ก็จะโฮที่เหลือไว้ เพราะว่าดูชาร์ตแล้ว แล้วก็ ดูใน Twitter ด้วย เขาบอกมันจะขึ้นไป ห้า บาทเลย คือจริงๆอะตอนนี้เขาบอกว่ามันจะขึ้นไปแบบเลขสองหลักด้วยนะ แต่ว่าถ้าถ้ามันแตะ ห้า บาทปุ๊บเนี่ยอาจจะขายเอากำไรก่อนสักครึ่งนึง แล้วก็ที่เหลือก็ถือว่าเป็น เป็นหุ้นฟรีเนาะ นั่นแหละก็อาจจะแบบเออปล่อยหุ้นฟรีไปเผื่อมันขึ้นไป เจ็ด เหรียญแล้วก็ สิบ เหรียญก็คือดูตามชาร์ตมันนะนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูชาร์ตนะ ดูชาร์ตเอ่อ daily โอ้โห ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูในชาร์ตตรงนี้คืออ่า resistance มันสี่ ใช่ไหมคะ resistance ที่มันเคยขึ้นไป สูงสูงสุด สี่ เหรียญ แล้วก็ถ้ามันผ่าน resistance ตรงนี้ไปได้คือคือตอนนี้มันทะลุ สี่ เหรียญไปแล้ว มันทะลุหลังคาไปแล้วนะคะ resistance ต่อไปก็ประมาณ ห้า เหรียญนะคะ ห้า เหรียญ อ่า ตรงนี้มันไม่ชัดต้อง ห้า เหรียญแล้วก็ ขึ้นไปประมาณ เจ็ดจุดแปด เหรียญ ถ้ามันทะลุหลังคา ห้า เหรียญไปได้นะคะ มันมีโอกาสขึ้นจะขึ้นไปแตะประมาณ เจ็ดจุดแปด เหรียญ ซึ่งเป็น อ่า resistance ต่อไป เจ็ด จุด ประมาณนี้ เจ็ด กว่า นี่นะคะ profit and loss อันนี้ของ อ่า บัญชีนี้ แต่บัญชีอีกหนึ่งยังแบบยังจมน้ำอยู่ จากที่กำไรราวๆ เก้าพัน เหรียญเหมือนกัน ตอนนี้บัญชีนั้นเหลือกำไรแค่ประมาณ เก้าร้อย เหรียญหรือพันเหรียญก็จะขึ้นขึ้นลงลงประมาณเนี้ย ตัวนั้นยังแบบยังดำน้ำอยู่ยังพยายามหาทางเอากำไรขึ้นมาใหม่ อ่ะตัวนี้นะคะ นี่นะคะ กำไรสูงสุดของปีนี้นะคะ มันเคยขึ้นไปแตะ เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม เหรียญ แปดสิบแปด เซนต์เมื่อประมาณเดือน เมื่อวันที่ เก้า เดือนกุมภาของปีนี้ แล้วมันก็ลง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 หวบมาเหลือประมาณ สองพันแปดร้อย กว่าเหรียญ ตอนนี้ก็เออค่อยๆ บิวกำไรขึ้นมาใหม่ ตอนดีใจมาก ตอนนี้กำไรเจ็ดเหรียญ อันนี้คือของพอร์ตนี้ ซึ่งพอร์ตนี้เนี่ยมันเป็นเอ่อ small account ซึ่งเราเราก็ไม่ได้เอาเงินลงไปเยอะเนาะ แต่จริงพอร์ตหุ้นทั้งสองพอร์ตเรา เราจะพยายามไม่เอาลง ไม่เอาเงินลงไปเยอะ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงไงคะ เราก็คือตรงเนี้ยอย่างที่บอกว่าการ การลงทุนในตลาดหุ้น อันนี้คือสำหรับตัวเองนะคะ สำหรับคนอื่นมันเราไม่รู้เนาะ แต่ว่าสำหรับตัวเองก็คือเราเอาลงทุนจำนวนที่เราคิดว่าถ้าเราเสียไปแล้วเรา เราไม่เจ็บตัว อย่างนี้ดีกว่า แต่ก็แล้วแต่ว่าวิธีการเล่นของ ของใครของมันนะคะ โอเค ต่อต่อนะคะ มัน drop ลงมาหน่อยนึงแล้วมันอาจจะ มันอาจจะ pull back นิดหน่อยนะคะ แต่ว่า เพราะว่าเราเข้ามาตั้งแต่เห็นไหมเนี่ย เราเข้ามาตั้งแต่ราคา หนึ่งจุดห้าเก้าเจ็ด เหรียญ คือจริงๆก็เข้าๆออกมาตั้งแต่มันก่อนหนึ่งบาทแล้วแหละ ก็ขายเอากำไรนิดหน่อยเราสองร้อยอะไรเงี้ย มี มีที่อาทิตย์ที่แล้วมั้งที่ให้ดูที่ว่าได้กำไรประมาณ สี่ห้าร้อย เนาะ แล้วก็เข้าอีกรอบนึง คราวนี้แบบถือยาวมาเลยจนกำไรแบบ สามพัน เลยนะตอนนี้นะคะ ก็ ก็ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าตอนนี้กำไรเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นไหม เราลงทุนไปแค่ประมาณซื้อพัน พันหนึ่งเหรียญ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหุ้น ก็ประมาณพันหก พันเจ็ด พันเจ็ด พันแปดเหรียญมั้ง ตอนนั้น แต่ว่าขายออกไปแล้วร้อยหุ้น ขายเอากำไรไปก่อนแล้วร้อยหุ้น ที่เหลือตอนนี้ก็กำไร หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะคะ สำหรับ small account อย่างเรา ต้องขอบคุณ Twitter Community นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ เวลาก็จะเข้าไปดู ดูแบบว่าหุ้นตัวไหนน่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะ คือดูใน Twitter แล้วก็จะดูจากข่าว ซี เอ็น บี ซี ทุกวันนี้ก็จะวุ่นอยู่กับดูข่าวตลอด ดูข่าว ดูหุ้น ดูข่าว ดูหุ้น ก็จะวุ่นอยู่แค่นี้ก็วันๆก็ไม่ค่อยมีเวลาแล้ว ถ้า ถ้าสมมุติว่าไปทำงานกลับมาอะไรเงี้ย ก็คือแบบโอ้ยจะดูหุ้นตลอด ก็คือไม่ค่อยมีเวลาทำอย่างอื่นเนาะ มัน มันเป็นความชอบอะค่ะ แต่ว่าจริงๆจะพูดไปว่าการเล่นหุ้นมันจะว่าเหมือนการพนันไหม มันก็คล้ายๆนิดนึงนะ เพียงแต่ว่า การเล่นหุ้นอะอย่างน้อยเรามีข้อมูลเยอะแยะในการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นที่เราดูจากข่าว เราดูจากกราฟ คือมันจะเป็นการช่วยในการตัดสินใจของเราด้วย ดูจากข้อมูลฐานข้อมูลการเงินบริษัท หรือมันแหม่มคิดว่ามันดีกว่าการพนันนิดนึงนะ แต่ถามว่ามันคล้ายๆกันการพนันหน่อยนึงเหมือนกันตรงที่หนึ่งขึ้นอยู่กับดวงนะ ถ้าดวงดีซื้อถูกจังหวะ มันก็มีโอกาสได้ปะล่ะ ใช่ไหม เพราะว่าเราก็อย่างก็คือมันเล่นแล้วมันก็ติดนะติดอะจะได้หรือจะเสียมันก็ติดแต่คืออันนี้มันอยู่ที่ passion ของแต่ละคนเนาะเพราะว่าอย่างไม่ใช่ว่าเราไม่เคยเสียนะเราก็เคยเสียมาแต่ทีนี้เราเสียมาอะไรอะเราก็สามารถที่จะ เล่นต่อเพื่อให้ เพื่อให้ได้กำไรคืนมาได้คือจริงๆแล้วตอนนี้ตั้งแต่เล่นมาสองปีนะคะก็คือกำไรปีแรกอะขาดทุนยอมรับว่าขาดทุนหลักพันตอนนั้นเราแบบถือว่าเรา hurt นะเพราะว่าคือตอนนั้นเราเพิ่งเล่นหุ้นใหม่ๆเนาะเราก็ไม่เคยแบบคือวันไหนถ้าเสียแค่แบบยี่สิบบาทเราก็แบบโอ้ยเสียใจแบบ เสีย self มากอะไรเงี้ยพอเล่นไปเล่นไปเอ้าเสียแบบหลักพันแล้วก็อืมตอนนั้นเสีย self มากเหมือนกันแต่คือแต่ตอนนั้นคือก็ไม่ได้เล่นเยอะมากนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเราเสียเราก็เลยไม่กล้าลงเยอะแต่พอปีสองพันยี่สิบเราเริ่มได้กำไรคืนมาตอนนี้ก็เออ ลงเยอะขึ้นไปอีกหน่อยนึง แต่ก็ไม่ถึงกับแบบว่าโอ้ยแบบขายรถทุ่มซื้อหุ้นอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่าคือจริงๆเป็นคนที่ค่อนข้างจะ save มากเรื่องเงิน อันนี้ แต่อย่างของสามีเขาก็จะมีพอร์ตของเขาแต่เขาพอร์ตเขาจะละจะใหญ่กว่าของเราเยอะเพราะว่าเขาทุนเยอะกว่าเราทุนน้อย โอ้ยไอ้นะเฟมี่ขึ้นตาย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 โอ้ยไม่ได้ซื้อเพิ่ม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเทคบอกน้ำก่อนโอ้ยตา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 ยหุ้นขึ้นไม่ทันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้ยตาย มีอีกตัวหนึ่งที่เข้าสวิงคือช่วงเนี้ยช่วงปลายปีนะคะแนะนำให้เก็บเก็บเพนนีค่ะเพราะว่า ถ้าใครที่เล่นหุ้นอยู่แล้วนะคะคือ ก็แนะนำว่าให้ลองเก็บเพนนีดูเพนหุ้นเพนนีดูนะคะเพราะว่าหุ้นเพนนีมักจะขึ้นช่วงปลายปีหรือว่าช่วงต้นปีค่ะ ตอนนี้มีตัวหนึ่งที่เก็บอยู่ก็คือหุ้นแฟมิเพิ่งเก็บเพิ่งเริ่มเก็บเมื่อประมาณในที่ที่แล้วมั้งเก็บได้นิดเดียวก็กะว่าเอ้ย เดี๋ยวถ้ามันลงอีกจะแบบ จะเข้าเต็มที่เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเริ่มปั๊มกันใน Discord ตั้งแต่เมื่อวานแล้วคือตอนนี้ volume มันก็มาเพราะคนเริ่มปั๊มไงคะพอคนเริ่มปั๊ม คนคนมันก็วิ่งเข้ามาซื้อพอคนซื้อเยอะๆราคามันก็แบบพุ่งขึ้นใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันก็เหมือนกับ supply กับ demand ไง ถ้าความต้องการซื้อสูงราคามันก็จะพุ่งถ้าความต้องการซื้อน้อย demand น้อย supply เยอะกว่า demand ราคามันก็จะลง ซี ไอ drop drop ลงมาหน่อยนึงแล้วมัวแต่เมาส์มอย <laughs> แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะพอแบบขึ้นไปเยอะๆคนก็เทขายเอากำไรเป็นธรรมดาเนาะแต่ว่าอุ๊ยเราไม่ได้กะว่ามันจะเท สี่จุดแปด แล้วก็เทลงมา สี่จุดสาม เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อ่ะโอเคตอนนี้ record อยู่ โอ้ยเสียดายอ่ะมัวแต่เมาส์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 มัวแต่แบบหันไปดูเฟมี่เอ้าเฟมี่ขึ้น ซี อี ไอ ร่วง สี่จุดแปด อีกนิดเดียวจะแตะห้าแล้วแท้ๆอ่ะโอ๊ยทำไมร่วงเร็วจังเลยเนี่ย ฉันยังไม่ทันได้ขายออกครึ่งหนึ่งเลยนะกะว่าจะขายที่ห้าบาท ออกไปก่อนครึ่งหนึ่งแล้วก็จะเก็บที่เหลือนะคะ หลังจากที่ ซี ไอ โดนเทเอากำไรแตะ สี่จุดแปด แล้วก็โดนเทเอากำไร โอ้ยไม่คิดว่าจะเทขนาดนี้ จากกำไร สามพัน เหรียญ ตอนนี้กำไรเหลือ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญ เศร้า เสียดายนะ ตั้ง สามร้อย แน่ แต่ว่าเดี๋ยวจะโฮไว้อีกสักแป๊บหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เฟมิมาแรงอะ อะไรเนี่ย ฉันยังไม่ทันได้ซื้อเพิ่มเลย เฟมิไปไม่รอฉันเลย เซ็งมาก ไปแบบไปไม่รอเราแล้ว เฟ เฟมิ ถ้าเราจะ เอฟ โอ เอ็ม โอ เข้าตอนนี้นะ ซื้อแล้วมันต้องเทเราแน่ๆ จะเป็นอย่างนี้ทุกที ถ้าเราแบบวิ่งเข้าไปซื้อตอนราคามันขึ้นยังคะ มันจะร่วง ต้องรอซื้อตอนมันร่วง มันจะร่วงลงมาอีกเท่าไหร่เนี่ย โอ๊ย แต่แล้วเฟมิฉัน แต่ สามสิบ เซนแน่ๆวันนี้ มาแน่ๆ สามสิบ เซนเฟมิ พอดีว่าเฟมิเนี่ยซื้ออยู่ในอีกบัญชีหนึ่งนะคะ พอดีมี Webull เอ่อ สองบัญชีเนาะ มีสองพอร์ตใน Webull อะค่ะ แต่เฟมินี่เราเล่นอยู่ในอีกพอร์ตนึง ตอนนี้โอ้ยกำไร เจ็ดสิบห้า เหรียญแล้วเฟมิเรา เพิ่งเริ่มซื้อเฟมิวันแรกเนี่ย เพิ่งเริ่มซื้อวันแรกเมื่อวันที่สิบเก้า เอ้ย วันที่สิบเจ็ด เดือนเนี้ย เข้าทีละพันหุ้นพันหุ้น แล้วก็เมื่อเช้าซื้อเข้าอีกร้อยหุ้น ตอนนี้กำไร แปดสิบเจ็ด แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด ประมาณนี้แล้ว เห็นไหมคะ นี่กำไรเห็นไหม ซื้อไปทั้งหมดแค่ห้าร้อยเหรียญเอง ตอนนี้กำไรเกือบร้อยเหรียญแล้ว เก้าสิบ ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเค จริงๆจะขายเอากำไรตอนนี้ แล้วก็รอมันเข้ามาอีกแป๊บนึง อุ๊ย ตายแล้ว สามสิบ เซนมาแน่ๆ แต่ว่าอยากจะถือไว้รอขายตอนหนึ่งบาทหรือสองบาท ซึ่งอันเนี้ยคิดว่ามันมีโอกาสขึ้นไปอีก แต่อาจจะนาน อาจจะใช้เวลาปีถึงสองปี ซึ่งวิธีการเล่นหุ้นแบบนี้ก็คือ ถ้าเราเข้าระยะสั้น เราเวลามันขึ้นพุ่งขายแค่เนี้ย เราก็เอากำไรออกมาก่อน แล้วเราก็เหลือไว้บางส่วนนะคะ ที่เราจะแบบถือยาวไว้เผื่อ เผื่อว่ามันจะป๊อปขึ้นมาหนึ่งหรือสองบาท เราขายตอน หมายถึงว่าเราขายตอนหนึ่งถึงสองเหรียญอะไรประมาณนี้ เมื่อเช้าอ่ะตอนที่มันลงไป ยี่สิบสอง เซนนะกำลังคิดอยู่ ฉันจะเข้าทีเดียวเลยดีไหมหมื่นหนึ่ง หมายถึงว่าหมื่นหุ้นนะคะ ถ้าหมื่นหุ้นมันก็ประมาณ สองพันสองร้อย มันก็ถือว่าโอเค มันก็แบบไม่ได้แพงมากเนาะ สองพันสองร้อย แต่ได้หมื่นหุ้นอย่างงี้ อย่างงี้ก็ถือว่าได้เยอะนะคะ มันอาจจะลงไป สิบสี่ สิบห้า เซน ค่อยรอซื้อตอนนั้น ปรากฏว่า บูม มันขึ้นไปค่ะ มันไม่รอเราแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เสน่ห์ของการเล่นหุ้น เดี๋ยวเดี๋ยวดูชาร์ตก่อนมันโฮไหมเนี่ย สรุปขาย ซี ไอ ไม่ทันค่ะ เพราะว่ามันเทแบบโดนเทแบบบึ้มเดียวหมดแต่เมาส์มอยโดนเทจากกำไร สามพัน ตอนนี้เหลือกำไร สองพัน ปกติที่แหม่มจะเอามาให้ดูเนี่ยนะคะ จะเป็นหุ้นสวิงสั้นก็คือเล่นประมาณแบบอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ย แต่ว่าเราจะมีตัวที่เราถือยาวไว้อยู่ ตัวที่เราถือยาวบางตัวอย่างเทสลาอย่างเงี้ย เทสลานี่ถือมาปีกว่าสองปีละ แต่ว่าไม่ได้ซื้อเยอะอะค่ะ ซื้อนิดเดียวเอง เพราะว่าตอนนั้นเราเริ่มเล่นใหม่เนาะ เราก็กลัวเราไม่ไม่กล้าลงทุนเยอะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเทสลานี่ก็ถือว่าได้กำไรพอสมควร นั่นแหละค่ะ แล้วก็วันหลังถ้ามีตัวสวิงตัวไหนจะเอามาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ ตอนนี้มีสวิงที่ถือไว้ก็คือแฟมิ เนเกตก็ยังถือไว้อยู่ แต่เนเกตอะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่แน่ใจว่ายังอ่าคือไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดูเนาะ เนเกตเมื่อวานขายไปได้กำไรสามร้อย แล้ววันนี้ขายไปเมื่อวานขายไปกำไรสามร้อยแล้วเข้าไปใหม่อีกรอบ ปรากฏว่าเข้าไปรอบนี้วันนี้เสียไปหนึ่งร้อยหกสิบก็คือเอากำไรคืนไปให้เขาหนึ่งร้อยหกสิบจากกำไรสามร้อยตอนนี้เหลือกำไรอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบก็ยังดีว่าได้กำไรก็เหมือน ซี อี ไอ เงี้ยค่ะ ซี อี ไอ เมื่อเช้ากำไรพุ่งขึ้นไป สามพัน เอ้าไม่ได้ขายขายไม่ทันตอนนี้กำไรลงมาก็เหลือประมาณนิดเดียวแต่ก็ยังโอเคอยู่สรุปแล้ว ซี อี ไอ ทั้งหมดที่เล่นมาของอาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์นี้นะคะได้กำไรไปทั้งหมด สองพันสี่ร้อย เหรียญค่ะยังดีอยู่นะคะได้กำไร <laughs> โอเคแล้วแฟมิเนี่ยคิดว่าจะถือยาวแหละถ้าสวิงขายออกบางส่วนเมื่อไหร่ เราก็จะเอาอัปเดตให้ดูนะคะอาจจะถือยาวหลายเดือนหน่อยเนาะแฟมิโอเคแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะบาย